สาม สอง
สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านมาอยู่กันที่โชว์รูมมิตซูบิชิค่ะ อาร์ เอ็ม เอ สาขาพระรามสามค่ะพ่อจะพาทุกท่านค่ะ มารับชมกับรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งค่ะ คันนี้เลย Mitsubishi Xpander เอช อี วี ค่ะ ที่มาพร้อมกับการทำงานไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตร ในราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะนี่เรามากับ เอช อี วี แบบนี้การประหยัดน้ำมันก็ไม่ต้องพูดถึงเลย อยู่ที่ สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองค่ะ แล้วก็คันนี้ค่ะได้ทำการปรับเปลี่ยนอะไรกันไปบ้าง เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรับชมกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยฝากระโปรงด้านหน้านะเป็นสีขาวสวยๆแบบนี้ แล้วก็มีสัญลักษณ์ด้านหน้าค่ะ ที่เป็น เอช อี วี มาด้วย มีมีสีน้ำเงินตัดขีบตรงด้านนี้ด้วยนะ แล้วก็ตัวฟอนต์เป็นโครเมียมค่ะ ทางฝั่งด้านหน้าตรงด้านนี้ยังมีกับสัญลักษณ์ค่ะของมิตซูค่ะที่เป็นโครเมียมขนาดใหญ่ กระจังด้านหน้าสีดำค่ะ ที่ด้านในมีประกายเป็นมุกๆด้วยนะ กระจังด้านหน้าตรงนี้เป็นลวดลายแบบรังผึ้งค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยที่จะให้ดูเลยก็คือนอกจากที่มีฟอนต์ เอช อี วี ด้านหน้าแล้วยังมีการใช้งานค่ะของตัวกันชนด้านหน้า ด้านนี้ที่มีสติกเกอร์หรือว่าตัวสีน้ำเงินค่ะตัดเส้นบริเวณด้านล่างตรงนี้ด้วย ก็จะเป็นอยู่ในรุ่นของ เอช อี วี นั่นเอง ฝั่งด้านบนจะเป็นสีเทาตัดกับสีน้ำเงินขนาดใหญ่แบบนี้ค่ะ ก็ถือว่าทำออกมา ให้ทำออกมาได้แตกต่างจากตัวที่เป็น Xpander ไปเลย ก็จะมีไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบฮาโลเจนมาด้วยค่ะ ไปดูที่ไฟหน้ากันดีกว่า ตัวไฟหน้าค่ะ จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ด้วย นี่ก็จะมีนี่ไฟ Daytime นะ ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี ด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นรูปตัว T เนาะ บริเวณด้านนี้เป็นด้านในเป็นโครเมียมด้วย แล้วก็มีตัวด้านหน้าค่ะ ที่รับกับตัวไฟด้านหน้าให้มาเป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกัน อ่า นี่เลยก็ถือว่าสวยนะในรุ่นนี้ไปดูด้านข้างกันดีกว่าค่ะ ว่ามีตรงไหนที่ปรับกันไปบ้าง เพราะว่าล้อแม็กทุกคนก็จะบอกว่ามันเหมือนกันใช่ไหมแต่มีจุดหนึ่งที่แตกต่างกันค่ะ ให้มาดูด้านข้างตรงด้านนี้เลย กับนี่เลย เราจะเห็นตัวใบพัดขึ้นมาตัวหนึ่งที่ ถ้าเป็นในรุ่น Xpander มันจะเป็นตัวปัดเงินทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก้าน แต่มีก้านหนึ่งค่ะ ที่เป็นสีดำพร้อมลวดลาย แล้วก็ตัดเส้นสีน้ำเงินตรงนี้ก็จะอยู่ในรุ่น เอช อี วี นั่นเองค่ะ นี่ตัวยางที่ให้มาค่ะ ตัวนี้จะเป็นยาง Bridgestone นะ ทั้ง สี่ เส้นเลย สเปคยาง สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ ล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ด้านหน้าให้มาเป็นดิสเบรกพร้อมคีบระบายความร้อนค่ะ มาต่อที่ด้านข้างกันบ้างค่ะ ถ้ากระจกมองข้างตัวนี้ก็มีเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย ไฟเลี้ยวตรงกลางค่ะ ด้านล่างเป็นสีดำ กระจกมองข้างขนาดใหญ่สามารถปรับและพับแบบไฟฟ้าได้ นี่เลยนะมีเพิ่มเติมขึ้นมาจากในตัวรุ่นเดิมก็จะเป็น H R Hybrid นั่นเอง ตัวนี้ก็จะมีด้านหน้าเขียนเป็นฟอนต์ Hybrid อี วี ขนาดใหญ่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมมา มาต่อกันที่ตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ ให้มาเป็นโครเมียมพร้อมสัญลักษณ์ของกุญแจอัจฉริยะ ตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจ keyless สามารถล็อกและเปิดรถจากทางฝั่งของผู้โดยสารได้เลย ด้านล่างค่ะ ตัว กาบด้านข้างหรือว่าตัวเส้นตัดด้านข้างตรงนี้นะ ในรุ่น เอช อี วี จะมีมาด้านบนเป็นสีเทา ตรงกลางสีดำเงาค่ะ ด้านล่างมีเส้นยาวๆสีน้ำเงินมาด้วย นี่ นี่คือในรุ่น เอช อี วี นะ ก็จะมีข้อแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆเนาะ มาต่อกันค่ะ ทางฝั่งของตัวด้ามจับเปิดประตูของผู้โดยสารแถวสองและแถวสาม ก็ให้มาเป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกัน มาดูที่ล้อด้านหลังกันค่ะ นี่ลงมาด้านล่างกันเลย ตัวยาง Bridgestone นะ สเปคยาง สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด ด้านหลังเป็นดิสเบรก นี่เห็นไหมว่าทั้งสี่วงจะมีตัวก้านปัด ที่แตกต่างกันด้วย อ่า อันนี้ก็จะให้มาเป็น สี่ จุด แล้วก็มีตัดเส้นสีน้ำเงินที่ล้อมาด้วยค่ะ ก็ขับขี่ไปจริงๆแล้วเรามองสังเกตจากด้านข้างหรือว่าจากด้านหน้าก็ได้ที่มีตัวฟอนต์ เอช อี วี อันนี้ก็จะบอกได้เลยว่าเป็นตัวเครื่องยนต์ไฮบริดหรือว่า เอช อี วี นั่นเอง มาดูด้านท้ายกันบ้างค่ะ เสารับสัญญาณแบบครีบฉลามค่ะ มีสปอยเลอร์ด้านหลัง ไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี นี่ แล้วก็ไฟเบรกด้านท้ายแบบ แอล อี ดี ค่ะ ให้มาเป็นสีแดง สัญลักษณ์ของตัว Xpander ค่ะ มีกล้องช่วยถอยจอดด้านหลังมาให้ แล้วก็สัญลักษณ์ของตัว Mitsubishi ที่เป็นโครเมียมด้านหลัง มีการปัดน้ำฝนพร้อมตัวไลฟ้าค่ะ ลงมาด้านล่างกันค่ะ ถ้าเป็นในด้านท้ายของตัว Xpander นะ ก็จะมีตัวฟอนต์ค่ะ ด้านหลังที่อยู่ตรง ตัวเปิดห้องสัมภาระด้านท้าย ด้านนี้ก็จะเขียนว่า เอช อี วี มีสัญลักษณ์มา มาดูตัว Diffuser กัน หรือว่าตัวกันชนด้านท้ายมีเหมือนกันกับจุดที่แตกต่างค่ะ ก็คือสีน้ำเงินด้านนี้ นี่ เส้นตัดยาวๆ ด้านในตรงนี้เป็นสีดำเงานะคะ ด้านบนตัวกาบด้านบนจะเป็นสีเทาค่ะ มีการตกแต่งลูกเล่น สองขีดด้านข้างแบบนี้ ข้างล่างมีอะไรไหมอ่า ข้างล่างตรงนี้ก็จะมีตัวปลายท่อเนาะ แล้วก็เห็นกับช่วงล่างด้านหลังค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่า กับตัวห้องสัมภาระด้านท้ายค่ะ ตัวนี้เปิดอึ๊บ ประตูเป็นแบบแมนนวลนะ เราสามารถกดแล้วก็ดันสวิงขึ้นได้เลยค่ะ เขาบอกว่า ภายในห้องสัมภาระท้ายเราพับเบาะของผู้โดยสารแถวที่สามไปค่ะเราก็สามารถเพิ่มขนาดของอ่าสิ่งของที่เป็นชิ้นใหญ่ๆได้ตรงด้านนี้ นี่นั่งได้อึ๊บ นั่งได้สะดวกสบายนี่ค่ะ เรามาทดสอบกันว่าถ้านั่งท่านี้แล้ว ศีรษะจะติดไหมไม่ติด อ่าศีรษะไม่ติดแล้วก็ที่สำคัญเลย เบาะทางฝั่งของแถวสามค่ะสามารถพับได้แบบห้าสิบ ห้าสิบนะ อึบเออมาเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันอ๋อเดี๋ยวพับขึ้นมาเลยดีกว่าเพราะว่าตัวนี้ค่ะเวลาเราพับนะเราสามารถพับขึ้นมาได้เลยไม่ต้องกลัวว่าหัวหมอนจะไปติดกับเบาะของผู้โดยสารแถวที่สองดึงขึ้นมาได้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สามอึบ แล้วก็ปรับเอนลงมาให้เขานิดนึง เพื่อความสบายในการนั่งภายในห้องผู้โดยสารแถวที่สามนั่นเองนี่แล้วก็ปิดได้เลยค่ะ ปึ๊บนี่ก็ถือว่าสะดวกสบายต่อการใช้งานเดี๋ยวเราไปนั่งแถวที่สามกัน เวลาขึ้นลงก็สะดวกค่ะ ดันฟึบ แล้วก็ดันเข้ามาข้างหน้าได้เลย นี่นั่งแบบนี้เลยแล้วก็ก้าวเข้าไปนั่งด้านในค่ะ นั่งได้สะดวกสบายค่ะสามารถสอดขาลงไปด้านหลังได้เลยไม่ได้นั่งแบบว่าลำบากนะนั่งได้สบาย ดันหัวหมอนขึ้นมานิดนึงเพื่อให้เรานั่งได้สะดวกเพิ่มเติมก็ได้แต่อาจิว่าถ้านั่งด้านหลังอ่ะอย่างนี้ก็สะดวกสบายเหมือนกันฝั่งทางด้านขวาค่ะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ใช้งานด้วยที่อาจินั่งอยู่ก็จะมี power outlet charge ค่ะเผื่อเราอยากจะแปลงไฟในการชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือของเราก็สามารถทำได้เลยหรือจะวางของวางขวดน้ำ มีเหมือนกันทางฝั่งด้านซ้ายค่ะก็มีให้เหมือนกันค่ะ นี่แล้วก็ถ้าเราอยากจะนั่งแบบเพิ่มพื้นที่ในการที่เราจะนั่งได้อย่างสะดวกนะนี่ อ่า แบบนี้แล้วเราก็สามารถเอาขาวางขึ้นได้เลย นั่งได้สบายมากๆเลยค่ะ หรือในกรณีแบบนี้เราสามารถค่ะไม่ใช่แค่วางอย่างนี้ได้อย่างเดียวนะเราสามารถวางไม่ว่าจะเป็นทีวีตู้เย็นหรือว่าสิ่งของที่เป็นชิ้นใหญ่ๆหรือว่ากล่องในการอ่าขนของสามารถวางแบบนี้ได้เลยค่ะ วืบนี่ก็สะดวกสบายต่อการใช้งานนะเวลาจะพับเก็บก็ดูสะดวกด้วยนี่เรียบร้อยเข้าล็อกเรียบร้อยเลยค่ะ ก่อนจะไปนะขอนี่เลยไฟส่องสว่างค่ะภายในห้องผู้โดยสาร มันอยู่ระหว่างแถวสองแล้วก็แถวสามค่ะนี่ ส่วนใหญ่จะอยู่ข้างหน้าแถวสามเลยนะมันก็จะมองเห็นแบบนี้เลยค่ะ ไปต่อค่ะ ห้องผู้โดยสารแถวที่สองกัน ทางฝั่งด้านนี้เราก็ เขาอยู่แบบนี้เราสามารถวางของด้านนี้ได้ หรือว่า นี่ค่ะ เพื่อที่จะต้องการวางของที่เป็นไม่ว่าจะเป็นไม้แผ่นไม้ใหญ่ๆก็สามารถวางได้เหมือนกัน อันนี้เราก็ดันเบาะขึ้นได้เลย เบาะเบาใช้มือเดียวได้ค่ะ นี่ปรับเอน วึบ แล้วก็เข้ามานั่งด้านในได้เลย เดี๋ยวขอปิดสักครู่นะคะ อ่ะโอเค ทางฝั่งด้านนี้เราก็ทำแบบนี้ได้เหมือนกัน ปรับเอน แบบนี้เลย นั่งค่ะ นั่งได้สะดวกสบาย หัวหมอนพอดีเลย วางลงคออาจิพอดีเลยค่ะ นี่ legroom กว้างขวาง headroom ด้านบนไม่ติดไม่ชน เวลาเราจะใช้ที่เท้าแขนก็สะดวกเหมือนกัน ดึง มันต้องเอี้ยวตัวนิดนึงเนาะ ดึงขึ้นมาแบบนี้แล้วก็วางแบบนี้ได้เลย นอนแล้วนะ มีช่องวางขวดน้ำให้ค่ะ สองช่อง อันนี้อาจจะมองเห็นแบบว่า เอ๊ะ ทำไมมันสูงเกินไปหรือเปล่า ถ้าจะให้พอดีก็แบบนี้ได้ค่ะ ปรับเอนเบาะขึ้นมา ตั้งตรงนิดนึง อ่า แล้วที่สังเกตเห็นได้เลยค่ะว่าเวลาเราจะนอนหรือว่าเราจะวางของ เรากลัวว่า อ่า เวลาพับเบาะแล้วอะ ตัวเบาะมันจะเกิดการเป็นรอย นี่ค่ะ เขาทำมาให้แล้ว โดยการสามารถเก็บตัวล็อก belt ค่ะ ลงไปได้เลย อันนี้เหมือนกัน ตัวนี้เห็นไหม มันจะเกิดการเป็นรอยใช่ไหม เราก็สามารถหาจุดที่จะไม่เกิดการเป็นรอยลงไปได้เหมือนกัน เวลานอนก็สะดวกค่ะ เพราะเบาะเป็นเบาะที่เป็นเบาะเรียบนะ นอนได้สะดวกสบายค่ะ ปุ๊บ เด้งตัวขึ้นมาได้เลย ฟังทางด้านหน้ากันก่อน ให้ดูด้านล่างค่ะ ตัวนี้ก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี พอร์ต Type C ให้ใช้งาน นี่ทางฝั่งด้านล่างเลย เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งด้านบน ตอนนี้รถทำการเปิดอยู่ เราก็จะให้ดูความแรงของพัดลมกัน เพราะว่าผู้โดยสารแถวสอง แล้วก็แถวสาม ส่งกำลังตัวปรับอากาศตรงด้านนี้ได้ นี่ปรับได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ห้าระดับ เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นับยังไงให้เกิน อ่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ปรับแรงลงมา ถ้าเกิด อ่า เย็นแล้วอะไรอย่างนี้ก็สามารถปรับได้ แล้วก็ช่องปรับอากาศด้านบนสามารถดันได้ค่ะ อยากจะดันให้มันเป็นอิสระแบบไหนก็ได้ หรือว่าหนาวเกินไปไม่อยากไว้ของเรา เราก็ปรับดันไปทางฝั่งด้านหลังได้เลย นี่ก็ตอบโจทย์กับสำหรับที่มีน้องหมาน้องแมวด้วย ไปค่ะ เพราะว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่งเนาะ บางทีก็ได้มาแบบขนาดใหญ่แบบนี้เราก็จะเผื่อในการนั่งได้บรรทุกของได้ด้วย ประตูด้านข้างค่ะ เบาะลืมบอกไปว่าเป็นสีดำนะ เป็นเบาะหนังสีดำ แต่ประตูด้านข้างไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งผู้โดยสารแถวที่สอง ทั้งสี่บานจะเป็น ด้านข้างสีน้ำตาลค่ะ นี่ก็จะเป็นสีน้ำตาลเดินด้ายสีน้ำตาล มีการตกแต่งลวดลาย ลายแคปล่าเข้ามาวางมือ แล้วก็จะมีการตัดเส้นเงินนิดนึง นี่ มีช่องวางขวดน้ำค่ะ สามารถแบ่งวางขวดน้ำได้สองช่อง หรือว่าจะใส่เพิ่มอีกหนึ่งช่องได้เลย เพราะตรงนี้ก็มีช่องวางให้เหมือนกัน จะวางเอกสารก็สามารถวางได้ค่ะ เอ สี่ เอ ห้า วางได้เลย ไปต่อกันที่ฝั่งของคนขับกันด้วยค่ะ ตรงด้านนี้ก็สามารถ เอ่อ เข้ามาดูตัวรถค่ะ หรือว่าอยากจะเข้ามาทำการ test drive ก็มาได้ที่ Mitsubishi อาร์ เอ็ม เอ สาขาพระรามสามได้เลยค่ะ กับตัว Mitsubishi Xpander เอช อี วี คันนี้ค่ะ เอ๊ะ ฝั่งด้านนี้ ขอปิดก่อน ปิดเขาก่อนนะ ว่าประตูเปิดอยู่ใช่ไหม อาจจะได้ยินเสียงนิดนึง ตรงนี้ก็จะมีตัวเปิดที่เป็นสีเงินค่ะ แล้วก็ที่เท้าแขนประตูด้านข้างเป็นสีน้ำตาล มีลวดลายลายเคปล่ามา แล้วก็กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานอัตโนมัติฝั่งด้านคนขับค่ะ มีตัวล็อกตัวปลดล็อกให้ เดี๋ยวเราไปนั่งด้านในกัน อึบ นี่เข้ามานั่งด้านในค่ะ ทางฝั่งของ เอ่อ เบาะกันก่อน ตัวเบาะให้มาเป็นแมนนวลค่ะ ปรับเอนได้ แล้วก็ปรับเลื่อนได้ เบาะนุ่มนะ เบาะนั่งได้สะดวกสบาย พวงมาลัยค่ะ นี่ พวงมาลัยที่ให้มาค่ะ จะเป็นพวงมาลัย เอ่อ มีการใช้งานข้างบนที่เป็นสีดำนะ ข้างๆเนี่ยจะเป็นรูระบายเผื่อเวลาเหงื่อออก เป็นแบบสามก้านค่ะ สองก้าน แล้วก็ด้านนี้มีตะแกรงระบายด้วย นี่ ทิศทางการใช้งานของพวงมาลัยค่ะ ตรงด้านนี้ อึ๊บ ปรับได้สี่ทิศทางนะ เข้าดันเข้าหาตัว ดันออก ดันลง แล้วก็ดันขึ้นค่ะ อ่า ปุ่มฟังก์ชันในการใช้งานค่ะ มีอะไรบ้างทางฝั่งด้านขวาก็นี่เลยไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Push Start ค่ะ ตัว Power แล้วก็ตัวปรับกระจกพับกระจกค่ะ แบบไฟฟ้าด้วย แล้วก็พับเก็บให้แบบอัตโนมัติด้วย นี่ ตัวเปิดมีไหม อ่า มีช่องใส่เหรียญใส่ธนบัตรด้านล่างค่ะ ตัวเปิดฝากระโปรงห้องเครื่องยนต์ก็จะอยู่ด้านนี้เลย ถังน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ด้านล่างค่ะ นี่ และเดี๋ยวอาจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารกันค่ะ ตามกันไปเลยค่ะ วืบกับตัว Mitsubishi Xpander ค่ะ ในตัว เอช อี วี ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ